ช่องคลอดแห้งแสบเจ็บ ผู้หญิงวัยใดก็เป็นได้ เป็นแล้วก็หายได้แค่ทำแบบนี้ สวัสดีค่ะ พบกับแม่โบนะ ช่องคลอดแห้งแสบเจ็บ ผู้หญิงวัยใดก็เป็นได้ แม่หลังคลอดหญิงสาวหญิงโสดเป็นได้หมด คุณผู้ชายของเราก็มาช่วยผู้หญิงฟังด้วยนะคะ เพื่อหาแนวทางช่วยกัน เพราะช่องคลอดแห้งอย่าทนเจ็บ เพราะแก้ได้ ช่องคลอดแห้งคือสารเหล่านี้หลั่งออกมาผิดปกติหรือไม่หลั่ง ซึ่งหากปล่อยไว้ไม่รักษาหรือรักษาผิดวิธีอาจส่งผลต่อระยะยาวได้ คือน้องสาวจะแสบเจ็บร้อนแห้งคัน ระคายเคืองทรมานสุดๆ หรือหากคนมีคู่มีกิจกรรมบนเตียง ก็จะเจ็บแสบทุกทรมาน ทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายอาจบานปลายถึงหย่าร้างได้ ช่องคลอดแห้งปล่อยไว้ไม่ดีแน่ สาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้ช่องคลอดแห้ง หนึ่ง คุณแม่หลังคลอดและคุณแม่ให้นมบุตร หลังคลอดฮอร์โมนเอสโตรเจนมีการเปลี่ยนแปลงและลดลงอย่างรวดเร็วทำให้เกิดช่องคลอดแห้งชั่วคราว ดังนั้นช่วงนี้คุณพ่อเข้าใจคุณแม่หลังคลอดด้วยนะคะ สอง คุณแม่หลังคลอดหรือผู้หญิงที่ใช้วิธีการคุมกำเนิด ไม่ว่าจะเป็นฉีดยาคุมหรือกินยาคุมเป็นระยะเวลาที่นาน อาจทำให้เกิดช่องคลอดแห้งได้ สาม ความเครียดซึมเศร้ามีผลทำให้ช่องคลอดแห้งได้ สี่ ใช้ผลิตภัณฑ์กับจุดซ่อนเร้นที่เป็นด่าง หรือมีการสวนล้างช่องคลอด อาจทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อ และอาจทำให้เกิดภาวะช่องคลอดแห้งได้ ห้า โรคประจำตัวบางอย่าง เช่น โรคเบาหวาน อาจทำให้เกิดภาวะช่องคลอดแห้งได้ หก รักษาโรคมะเร็งที่มีการใช้รังสีที่อุ้งเชิงกราน ให้ยาเคมีบำบัดกินยาต้านฮอร์โมนเอสโตรเจน เหล่านี้จะทำให้เนื้อเยื่อช่องคลอดบางตัวลงเกิดช่องคลอดแห้ง เจ็ด ผ่าตัดรังไข่ออก ซึ่งฮอร์โมนเอสโตรเจนนี้ถูกผลิตที่รังไข่ เมื่อถูกตัดออกส่งผลให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง จึงทำให้เกิดช่องคลอดแห้ง อาการอะไรบ้างที่บ่งบอกช่องคลอดแห้ง หนึ่ง ปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะเล็ด กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ แสบร้อนขณะปัสสาวะ สอง ระคายเคือง เจ็บ แสบร้อน แห้งคันช่องคลอด สาม แสบหรือเจ็บขณะมีกิจกรรมบนเตียง หากเป็นหนักมากอาจมีเลือดออกหลังมีกิจกรรมได้ และอาจจะทำให้ผู้ชายของเราเจ็บตามไปด้วย สี่ ช่องคลอดอักเสบ ตกขาวบ่อยๆ ส่วนผู้หญิงโสดจะพบว่ามีตกขาวบ่อย ปัสสาวะบ่อย เวลาปัสสาวะจะแสบในช่องคลอด วิธีรักษาช่องคลอดแห้ง ควรปรึกษาหมอเพื่อรับการรักษา ใช้สารให้ความชุ่มชื้น ลักษณะเป็นเนื้อเจลสูตรน้ำของ Regelle เติมน้ำให้ความชุ่มชื้นเป็นเหมือนแผ่นฟิล์มเคลือบไม่ให้เสียน้ำ เป็นกรดอ่อนๆ ลดการอักเสบที่ช่องคลอด ไม่มีฮอร์โมนใช้ได้ต่อเนื่องยาวนาน หลังใส่สารเข้าไปในช่องคลอดจะทำให้ช่องคลอดชุ่มชื้นยาวนานถึง สาม วัน ใช้งานง่ายใช้เวลาใดก็ได้ที่สะดวกใช้ทุกๆ สาม วัน แต่หากช่องคลอดแห้งมาก สามารถใช้ได้ทุกวันจนช่องคลอดชุ่มชื้นขึ้นมาในระดับหนึ่ง จึงค่อยปรับเป็นใช้ทุกๆ สาม วันค่ะ และ Regelle ยังได้มีการทำการศึกษาที่ตีพิมพ์ลงวารสารทางการแพทย์มากมาย ถึงผลลัพธ์และความปลอดภัย เพื่อให้มั่นใจว่าการดูแลภาวะช่องคลอดแห้งด้วย Regelle เพียงหนึ่งกล่อง หรือภายใน สอง สัปดาห์ จะช่วยทำให้ภาวะช่องคลอดแห้งนั้นดีขึ้นได้จริง โดยทำการศึกษากับผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้วประมาณ หนึ่ง ปี และยังไม่เคยได้รับการรักษาด้วยฮอร์โมน ไม่มีประวัติมะเร็ง และมีปัญหาช่องคลอดแห้งแสบเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ ผลการศึกษาพบว่าช่วยเพิ่มความแข็งแรงของเยื่อบุช่องคลอด ช่วยปรับสภาวะกรดด่างของช่องคลอดจากด่างให้เป็นกรดเพื่อป้องกันการรุกรานของเชื้อ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของช่องคลอด ปรับให้ดัชนีภาวะสุขภาพของช่องคลอดโดยรวมดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ ด้วยการใช้ Regelle หนึ่งหลอดทุกๆ สาม วันจนครบ สิบหก วันหรือภายใน สอง สัปดาห์ เมื่อช่องคลอดกลับมาชุ่มชื้นมีสุขภาพที่ดีแล้วก็สามารถใช้ Regelle ยาวนานต่อเนื่องได้เลยค่ะ นั่นก็เพื่อรักษาสมดุลภายในช่องคลอดไม่ให้กลับมาแห้งอีก สามารถหาซื้อ Regelle ได้ที่ร้านขายยา ร้านบูธ โรงพยาบาลเอกชน และโรงพยาบาลในมหาวิทยาลัยแพทย์ทุกแห่ง หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้ที่เพจ Regelle ที เอช และ ไลน์ ไอ ดี ที่ แอท Regelle หรือโทรปรึกษาภาวะช่องคลอดแห้งได้ดังนี้เลยค่ะ ช่องคลอดแห้งแสบเจ็บไม่ต้องทนทรมานอีกต่อไป คืนความชุ่มชื้นให้ช่องคลอดให้กลับมามีสุขภาพดีดังเดิมได้ด้วย Regelle ขอให้ผู้หญิงทุกวัยยิ้มได้เมื่อใช้ Regelle ฝากแม่ๆกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนของเราท่านอื่นได้รู้ด้วยนะ วันนี้แม่โบไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ